สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีเปลี่ยนท่อน้ำหลังเครื่องรถ benz e สองร้อย นะครับ ก็ ถอดไปแล้วบางส่วนแล้วแหละครับ พอดีนึกขึ้นได้ อยาก จะมาแนะนำวิธี เปลี่ยนท่อน้ำหลังเครื่องนะครับ ข้างในฮะมองไม่ค่อยเห็นครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เนี่ยฮะ อยู่ข้างหลัง ต้องถอดท่อไอดีนะครับ ถอดกล่องถอดกรองอากาศ ถอด ปั๊มลมถอด ปั๊มแรงดันเชื้อเพลิงนะครับ คร่าวๆครับ ก็มีปั๊มลม ถอดกล่องนะครับ ก็ เยอะอยู่นะครับ หรือ เอาท่อนนี้ออกนะฮะ เดี๋ยว ท่อไอดีค่อนข้างที่จะออกยากนะฮะ จับ ออกมือเดียวด้วยไม่ถนัด ออกมาแล้วฮะ ออกมาแล้ว นี่นะครับ นี่นะฮะ ท่อน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงข้างในเลยครับ ต้องถอด ปั๊มตรงนี้ออกนะฮะ เพื่อที่จะเห็นท่อน้ำง่ายๆ จะออกนะฮะ จะออกออกไม่ได้ ติดไอ้นี่ ของน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องนะ นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยๆดึงออกนะครับ นี่นะฮะปั๊มออกมาแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนท่อตัวนี้นะครับตัวนี้ฮะ รู้เห็นหรือเปล่านะครับ นี่ฮะตัวนี้ฮะ ท่อตัวนี้นะครับมันรั่วครับ น้ำรั่วนะครับ benz e สองร้อยนะครับชอบแตกชอบรั่วนะครับอายุการใช้งานครับผม โอเคครับ นี่นะครับ เจ้าตัวปัญหานะครับ แตกอย่างนี้เลยนะครับอายุการใช้งานครับผม แตกอย่างนี้เลยนะครับ กว่าจะรื้อได้นะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ